แล้วก็ด้านหน้าสุดนะคะก็เป็นท่านที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสส ที่เคยประกาศก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
มีใครอยากมานั่งขัดสมาธิไหม เป็นไหม
นับ1 2 3แล้วกำมือขวาขึ้นมาพร้อมกันนะคะ1 2 3
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอดังๆนะคะเพื่อไทยแลนด์สไลด์ กำปั้นขวาอย่าบังหน้าเพื่อนนะคะ1 2 3เฮ้ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ห้องแถลงข่าวของเรานะคะเล็กลงไปถนัดตาเมื่อรวมไปด้วย บุคลากรนะคะที่มีความสามารถของทางภาคกทม ซึ่งเดี๋ยวสักครู่นะคะทางสส นะคะผู้สมัครทั้ง3ท่านที่เปิดตัวในวันนี้ นะคะรวมถึง ท่านผู้บริหารพรรคก็จะ ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วยก่อนอื่นเรียนเชิญผู้สมัครสสจากจันทบุรีค่ะถ่ายภาพร่วมกับทางท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ คุณวันทิพย์นะคะ และคุณนิติรุตนะคะเชิญถ่ายภาพร่วมกับทางผู้บริหาร ด้านหน้าเวทีเลยค่ะ ดิฉันขอเรียนว่าวันนี้นะคะนอกจากตัวของท่านผู้สมัครสสนะคะเรายังมีทีมงานนะคะเบื้องหลังคุณภาพที่ทำงานร่วมกันนะคะขับเคลื่อนให้ยุทธศาสตร์ของทางพรรคเพื่อไทยประสบความสำเร็จ ได้นำนโยบายดีๆถึงมือพี่น้องประชาชนค่ะต้องบอกเลยนะคะก่อนที่จะเป็นนโยบายสำคัญที่เราได้นำเสนอนั้นเราได้รับฟังรวบรวมความคิดเห็นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นเวลานานเพื่อที่จะนำปัญหามาแก้ไขให้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะทางว่าที่ผู้สมัครนะคะขอเรียนเชิญ ท่าน ว่าที่ผู้สมัครสสนะคะภาคกทม3ท่านที่เปิดตัวในวันนี้ด้านหน้าเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดิฉันขออนุญาตขอบคุณนะคะท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะที่ได้นำเสนอข่าวในวันนี้รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมการแถลงข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยและเราคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนเดินหน้าแลนด์สไลด์เพื่อไทยเท่านั้นค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ